สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เราจะมาดูกันที่ผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 68 ของบมจ ไอเทล คอร์ปอเรชั่น หรือ ITC นะครับ ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงรายใหญ่ที่หลายคนจับตาดูกันอยู่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจาก MD&A หรือคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการที่ ITC เขาทำออกมาเองเลย เราจะมาลองกลั่นประเด็นสำคัญสำคัญกันทำความเข้าใจว่าตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็มองไปข้างหน้า ว่าทิศทางบริษัทจะเป็นยังไงต่อนะครับท่ามกลางความท้าทายต่างๆที่มีอยู่ คือประเด็นที่น่าสนใจต่อแรกเลยเนี่ยแม้จะมีเรื่องท้าทายเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งเศรษฐกิจโลก ปัจจัยเฉพาะหน้า แต่ ITC ก็ยังโตได้นะ โดยเฉพาะแรงหนุนจากสินค้ากลุ่มพรีเมียม ในตลาดสำคัญอย่างสหรัฐ เอาละครับ มาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่า ภาพรวมตัวเลข Q3 ที่ผ่านมามีอะไรเด่นๆ บ้างครับ
ค่ะ ถ้าดูภาพรวมนะคะ รายได้จากการขายถือว่าทำได้ค่อนข้างดีค่ะ อยู่ที่ 4,721 ล้านบาท
ครับผม
เพิ่มขึ้น 5.5%ค่ะ ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ นะคะ แล้วก็เพิ่ม 6.4%เมื่อเทียบกับปีก่อนหรือ YOY ค่ะ
แต่เหมือนว่าถ้าไปดูตัวเลขที่เป็นดอลลาร์สหรัฐ สกุลเงินหลักที่เขาซื้อขายกันเนี่ย จะเห็นภาพการโตที่ชัดกว่านั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะพอดูเป็นดอลลาร์สหรัฐเนี่ย รายได้จะอยู่ที่ 144 ล้านดอลลาร์ ซึ่งโตถึง 6.7% QOQ แล้วก็โตตั้ง 14.2% YOY เลยค่ะ
โห เยอะกว่าเยอะเลย
ค่ะ ตัวเลขนี้มันจะสะท้อนภาพจริง ๆ ของการเติบโตได้ดีกว่า คือมันบอกว่าการแข็งค่าของเงินบาทช่วงนั้นนะคะ มีผลกระทบอยู่เหมือนกัน ทำให้พอแปลงกลับมาเป็นบาทแล้วเนี่ย อัตราเติบโตมันเลยดูน้อยลงไปบ้างค่ะ
ครับผม แล้วอะไรเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ขับเคลื่อนยอดขายรอบนี้ครับ
แรงขับเคลื่อนสำคัญเลยนะคะ ก็มาจากความต้องการสินค้ากลุ่มพรีเมียมค่ะ ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากลูกค้าหลักในอเมริกา แล้วก็บริษัทอาหารสัตว์ชั้นนำระดับโลกด้วย นอกจากนี้ลูกค้ายุโรปก็ยังโตดีตามแผนค่ะ
อือหือ
ส่วนถ้าดูในแง่ปริมาณขายสุทธิ หรือ Net Weight ตัน ตัวน้ำหนักสินค้าที่ขายได้จริง ก็เพิ่มขึ้น 9.9%นะคะ YOY แต่ถ้าเทียบ QOQ ไตรมาสต่อไตรมาส อันนี้ลดลงนิดหน่อยค่ะ 2.1%
เข้าใจครับ พอขยับมาดูเรื่องกำไรบ้าง ความสามารถในการทำกำไรตรงนี้ดูเหมือนจะมีหลายปัจจัยเลยทั้งบวกทั้งลบเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM นะคะ ตัวที่วัดว่าขายแล้วเหลือเป็นกำไรเท่าไหร่ก่อนหักค่าใช้จ่ายอื่นนะคะ Q3 อยู่ที่ 25.4%
ครับ
ถ้าเทียบ QOQ ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ 0.4 จุดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยบวกสำคัญเลยก็คือสัดส่วนการขายสินค้าพรีเมียมเนี่ยค่ะ ที่กำไรดีกว่ามันเพิ่มขึ้นชัดเจนมาก จาก 46.2%ใน Q2 นะคะ ขยับมาเป็น 15.1%ใน Q3 เลยค่ะ
โอ้โห สัดส่วนพรีเมียมเพิ่มเยอะ ดัน GPM QOQ ได้ แต่พอเทียบกับปีก่อนหน้าล่ะครับ YOY ทำไม GPM มันลดลงไปเยอะเหมือนกันตั้ง 4.4 จุดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพราะอะไรครับ
ค่ะ ปัจจัยหลักๆ ที่กดดัน GPM เทียบ YOY นะคะ มีอยู่ 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกเลยคือค่าเงินบาทแข็งค่า อันนี้กระทบตรงๆเลยค่ะ
อ๋อครับ
เรื่องที่ 2 คือมาตรการที่บริษัทเข้าไปช่วยสนับสนุนลูกค้าบางรายในอเมริกา เรื่องผลกระทบภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยที่สหรัฐเขาเพิ่งเริ่มใช้
อือหือ
แล้วก็เรื่องที่ 3 ค่ะ คือปีก่อนโน้นใน Q3 ปี 67 นะคะ มันมีการกลับรายการสำรองสินค้าคงเหลือมูลค่า 79 ล้านบาท คือเหมือนปีก่อนเคยตั้งสำรองไว้เผื่อสินค้าขายไม่ออก แต่สถานการณ์ดีขึ้น เลยบันทึกกลับมาเป็นกำไร มันเลยทำให้ฐานกำไรขั้นต้นปีก่อนสูงกว่าปกติ พอปีนี้ไม่มีรายการนี้ GPM ก็เลยดูต่ำลงเมื่อเทียบกันค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะค่าเงินกับภาษีมีผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วมาส่งผลต่อไปถึงกำไรบรรทัดอื่นๆยังไงบ้างครับ
ก็สอดคล้องกันค่ะ กำไรจากการดำเนินงานนะคะอยู่ที่ 728 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 10.3% QOQ อันนี้ดีขึ้นตาม GPM ที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเทียบ YOY ก็ลดลง 19.8%ตาม GPM ที่ลดลง แล้วก็ผลกระทบค่าเงินด้วย ส่วนกำไรสุทธิ ถ้าดูตัวเลขปรับปรุงแล้ว คือไม่รวมค่าใช้จ่ายพิเศษโครงการ Transformation นะคะ จะอยู่ที่ 927 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 15.4% QOQ แต่ลดลง 10.7% YOY ค่ะ คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิปรับปรุงประมาณ 19.6%
ส่วนกำไรสุทธิตามที่รายงานจริง ๆ ก็ทิศทางเดียวกันเลย คือเพิ่ม QOQ แต่ลด YOY
เป็น YOY คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิ 17.2%ค่ะ สาเหตุหลักๆ ที่กำไรสุทธิลด YOY ก็คือกำไรจากการดำเนินงานที่ลดลงอย่างที่บอกไป บวกกับมีรายได้อื่นลดลงด้วยค่ะ โดยเฉพาะรายได้ดอกเบี้ยรับที่ลดลงตามดอกเบี้ยในตลาดค่ะ
พูดถึงปัจจัยท้าทายภายนอกเมื่อกี้ทั้งเรื่องค่าเงินบาทแข็ง ทั้งภาษีนำเข้าสหรัฐที่กระทบลูกค้าเนี่ย ทาง ITC เขามีวิธีจัดการเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างครับ
เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ทาง ITC เขาก็ใช้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วค่ะ พยายามล็อกเรทลดความผันผวน
ครับ
ส่วนเรื่องภาษีนำเข้าในสหรัฐ ที่เริ่มเก็บ 19%ตั้งแต่ 1 สิงหา 68 ที่ผ่านมา บริษัทก็ออกมาตรการระยะสั้นค่ะ ช่วยสนับสนุนลูกค้าบางรายในสหรัฐไปจนถึงสิ้นปี 68 นี้ค่ะ
การสนับสนุนเรื่องภาษีนี่คือให้ลูกค้าทุกรายเท่ากันหมดเลย หรือว่ามีหลักเกณฑ์อะไรในการดูเป็นรายๆไปครับ แล้วช่วยแบบไหน
อ๋อ ไม่ใช่ทุกรายค่ะ เขาจะพิจารณาเป็นรายๆไป ดูจากหลายอย่างประกอบกัน เช่น ขนาดธุรกิจของลูกค้า ศักยภาพการเติบโตในอนาคต แล้วก็อัตรากำไรของลูกค้าเองด้วยค่ะ ส่วนรูปแบบการช่วยก็อาจจะต่างกันไปตามความเหมาะสม เป็นการช่วยแบบว่าประคับประคองกันไปในระยะสั้นให้ลูกค้าปรับตัวได้ค่ะ
ครับผม นอกเหนือจากตัวเลขผลประกอบการแล้ว ในช่วงที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวทางธุรกิจอื่น ๆ ที่น่าสนใจที่จะส่งผลต่อการเติบโตในอนาคตบ้างไหมครับ
มีหลายเรื่องน่าสนใจเลยค่ะ ช่วง 9 เดือนแรกของปี 68 นะคะ มีความสำเร็จเชิงพาณิชย์ใหม่ๆ ที่น่าจับตา อย่างเช่น ได้โครงการใหม่กับลูกค้ารายใหญ่ในสหรัฐ อันนี้คาดว่ามูลค่ารวมๆกว่า 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เฉพาะปี 68 เลยนะคะ
โห เยอะนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังเริ่มส่งสินค้าล็อตแรกให้ผู้นำเข้ารายใหม่ใน UK กับยุโรปด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์กระจายความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ค่ะ ไม่พึ่งตลาดเดียวมากไป
การขยายฐานลูกค้าก็ดูมีความคืบหน้าเรื่อย ๆ นะครับ ได้ยินว่าได้ลูกค้าใหม่เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ 9 เดือนแรกเนี่ย ได้ลูกค้าใหม่เพิ่มถึง 31 รายเลยนะคะ ใน 16 ประเทศทั่วโลกเลย
โอ้
แล้วก็เฉพาะ Q3 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เพิ่งได้รับ Award Letter หรือเอกสารยืนยันคำสั่งซื้อ จากลูกค้ากลุ่มสินค้าตราห้าง หรือ Private Label สำหรับสินค้าใหม่หลายรายการเลยค่ะ คาดว่าจะเริ่มทยอยส่งมอบ แล้วก็รับรู้รายได้ช่วงปลาย Q4 ปี 68 นี้เป็นต้นไปค่ะ
ขณะเดียวกันก็เหมือนจะมีการลงทุนด้าน R&D ที่น่าสนใจด้วย ไอโครงการ R&D Powerhouse นี่มันคืออะไรครับ
อ๋อ โครงการ R&D Powerhouse นี่ เป็นการทำงานร่วมกันแบบใกล้ชิดเลยค่ะ กับแบรนด์ชั้นนำในตลาดอาหารสัตว์เลี้ยง คือพัฒนากันตั้งแต่คอนเซปต์ วิจัยสูตร จนออกมาเป็นสินค้าต้นแบบเลย โดยจะเน้นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของ แล้วก็เพิ่มประโยชน์ด้านสุขภาพให้ชัดเจนขึ้นค่ะ ซึ่งก็น่าจะเห็นสินค้าจากโครงการนี้ออกสู่ตลาดจริง ๆ ในไม่ช้านี้ค่ะ
แล้วศูนย์วิจัย iCatery ที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ล่ะครับ เข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงบ้าง
ศูนย์ iCatery นี่มีบทบาทสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเร่งทดสอบความน่ากินของอาหารแมว หรือ palatability test นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับ
ศูนย์นี้ช่วยให้ ITC ทดสอบพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ได้เร็วขึ้น แล้วก็เชื่อถือได้ด้วย เพราะได้มาตรฐานสากล AALERC ด้วยนะคะ ล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านให้รพสสัตว์จากมอมหิดลเข้ามาเยี่ยมชมด้วยค่ะ สร้างความเชื่อมั่นกันไป
น่าสนใจครับ แสดงว่าไม่ได้เน้นผลิตอย่างเดียว แต่เน้นสร้างนวัตกรรมด้วย ทีนี้ถ้าลองมาดูรายละเอียดการขายใน Q3 แยกตามภูมิภาคกับประเภทสินค้าบ้างครับ เป็นยังไงครับ
ค่ะ ถ้าเทียบกับปีก่อน YOY นะคะ อเมริกายังเป็นตลาดหลักแล้วก็โตแข็งแกร่งสุดค่ะ โต 16.0% YOY เลยนะ แม้จะเจอเรื่องเงินบาทแข็ง
ครับ
แรงหนุนก็มาจากลูกค้าเจ้าประจำ แล้วก็มีสินค้าใหม่ๆ เข้าไปเสริมด้วย ทำให้สัดส่วนยอดขายจากอเมริกายังสูงถึง 55%ค่ะ
แล้วตลาดอื่นล่ะครับ ยุโรป เอเชีย
ยุโรปก็โตเด่นไม่แพ้กันค่ะ เพิ่มขึ้น 21.9% YOY จากทั้งลูกค้าเดิมลูกค้าใหม่ สัดส่วนอยู่ที่ 17%ส่วนเอเชียกับโอเชียเนียอันนี้ยอดขายลดลงค่ะ 13.8% YOY หลักๆ ก็กระทบจากตลาดญี่ปุ่นที่เศรษฐกิจชะลอ แล้วก็ค่าเงินบาทแข็งเทียบกับเยนด้วยค่ะ สัดส่วนภูมิภาคนี้อยู่ที่ 28% 0.8%
แล้วถ้าเทียบ QOQ ล่ะครับ ไตรมาสต่อไตรมาส ภูมิภาคไหนโตดีสุดใน Q3
ถ้าเทียบ QOQ กลายเป็นยุโรปค่ะที่โตสูงสุดเลย โตถึง 30.8%รองมาก็เอเชียโอเชียเนียโต 3.3%แล้วก็อเมริกาโต 0.7%ค่ะ การที่ยุโรปโต QOQ ได้ดีก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เรื่องกระจายความเสี่ยง
ครับผม แล้วถ้าแบ่งตามประเภทสินค้าล่ะครับ อะไรขายดีเป็นพิเศษ เห็นว่าเทรนด์ให้ขนมสัตว์เลี้ยงนี่มาแรง
ใช่เลยค่ะ ถ้าเทียบ YOY นะคะ กลุ่มขนมสัตว์เลี้ยงหรือ Pet Treats เนี่ย โตเด่นจริง ๆ ค่ะ โตถึง 62.1% YOY เลยนะ
โห
แล้วถ้าเทียบ QOQ ก็ยังโตอีก 41.7%ค่ะ มันสะท้อนเทรนด์ที่ว่าคนนิยมให้ขนมของว่างกับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นจริง ๆ ส่วนอาหารแมวที่เป็นพอร์ตใหญ่ อันนี้ค่อนข้างทรงตัวค่ะ ลดลงนิดหน่อย 0.4% YOY กับ 1.6% QOQ ส่วนอาหารสุนัขลดลงเล็กน้อย 2.8% YOY แต่ถ้าเทียบ QOQ กลับเพิ่มขึ้น 6.2%ค่ะ
พอจะเห็นภาพ ITC ชัดขึ้น ขอบคุณครับ ทีนี้ลองมองภาพใหญ่ขึ้นหน่อย แนวโน้มอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงโดยรวมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ยังโตดีอยู่ไหมครับ ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้
ภาพรวมอุตสาหกรรมยังคงเติบโตค่ะ แม้จะต้องยอมรับว่ามีแรงกดดันจากเงินเฟ้อที่กระทบกำลังซื้อคน แล้วก็อัตราการเพิ่มของประชากรสัตว์เลี้ยง อาจจะเริ่มชะลอลงบ้าง แต่ถ้าดูประมาณการยาวๆ อย่าง Euromonitor นะคะ เขายังคาดว่าตลาดอาหารหมาแมวทั่วโลก จะโตเฉลี่ยปีละ 3.5%ค่ะ CAGR ในช่วงปี 68ถึง73
แต่เหมือนว่าการโตระยะสั้น หรือแค่ปี 68 นี้ อาจจะไม่ได้สูงเท่าค่าเฉลี่ยยาวๆนั้น
ใช่ค่ะ ปี 68 นี้คาดว่าตลาดโลกอาจจะโตแค่ประมาณ 1.2%ค่ะ มูลค่ารวมๆ ก็ราวๆ 149 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นผลโดยตรงจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว คนอาจจะต้องรัดเข็มขัดมากขึ้นนิดนึง
แต่เทรนด์สำคัญสำคัญที่เคยดันตลาดมาตลอดอย่างการดูแลเหมือนคนในครอบครัว การซื้อของพรีเมียมพวกนี้ยังอยู่ใช่ไหมครับ
เทรนด์หลักๆ พวกนั้นยังอยู่ค่ะ ทั้ง premiumization นะคะ การซื้อของพรีเมียม Pet Humanization การดูแลเหมือนคนในครอบครัว แล้วก็ Pet Wellness ความใส่ใจสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดีของสัตว์เลี้ยง ทั้งหมดนี้ยังเป็นปัจจัยหนุนระยะยาวค่ะ ถึงแม้คนบางกลุ่มอาจจะมองหาความคุ้มค่ามากขึ้น แต่กลุ่มที่ซื้อพรีเมียมอยู่แล้วก็ยังมีความต้องการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ ITC ที่เน้นตลาดกลุ่มนี้
แล้วถ้าดูเฉพาะจำนวนสัตว์เลี้ยงจริงๆเลยครับ ในตลาดหลักๆ เขาคาดการณ์กันยังไง
ข้อมูลจาก Euromonitor นะคะ คาดว่าประชากรหมาแมว จะโตเฉลี่ยปีละประมาณ 1.4%ถึง 3.9%ค่ะ ในช่วงปี 63 ถึง 73 ในตลาดสำคัญสำคัญอย่างอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เยอรมนี
อือฮึ
มีบางตลาดอย่างอินโดนีเซียที่คาดว่าจะโตสูงถึง 8.8%เลย แต่ในทางกลับกันอย่างญี่ปุ่นอาจจะทรงๆ หรือติดลบเล็กน้อยประมาณลบ 0.3%ค่ะ
กลับมาที่ ITC อีกที ช่วยสรุปภาพรวมฐานะการเงินณสิ้น Q3 สั้นๆ หน่อยครับ ว่ายังแข็งแกร่งดีอยู่ไหม
ยังแข็งแกร่งมากค่ะ ณ 30 กันยา 68 นะคะ ITC มีสินทรัพย์รวมประมาณ 25,958 ล้านบาท ลดลงนิดหน่อย 3.6%จากสิ้นปี 67 หลักๆ ก็เพราะเงินลงทุนระยะสั้นกับตราสารหนี้ลดลง ส่วนหนี้สินรวมอยู่ที่ 2,938 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.3%จากสิ้นปี 67 ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหนี้การค้าตามปกติค่ะ
แล้วส่วนของผู้ถือหุ้นกับเงินสดล่ะครับ
ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 23,020 ล้านบาทค่ะ ลดลง 4.6%จากสิ้นปี 67 อันนี้เหตุผลหลักเลยก็คือจ่ายปันผลไป 2 ครั้งแล้วในปี 68 นี้แหละค่ะ
อ๋อครับ จ่ายเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ส่วนเงินสดและรายการเทียบเท่ามีอยู่ 5,969 ล้านบาท อันนี้เพิ่มขึ้น 10.4%จากสิ้นปี 67 นะคะ แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนนะ 30 กย 67 อันนี้จะลดลง 10.4%ค่ะ คือถึงแม้กระแสเงินสดจากการดำเนินงานลงทุนจะเป็นบวก แต่ก็ถูกหักล้างด้วยเงินสดจ่ายออกเพื่อจัดหาเงิน ซึ่งหลักๆก็คือจ่ายปันผลไปเยอะค่ะ ปีนี้ 3,450 ล้านบาท
แต่ถึงจะจ่ายปันผลเยอะ โครงสร้างทุนโดยรวมก็ยังถือว่าแข็งแรงมากเพราะหนี้น้อยมากถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดเด่นมาก ๆ เลย คือโครงสร้างทุนแข็งแกร่ง อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ DE ratio เนี่ยยังต่ำมาก ๆ ค่ะ แค่ 0.1 เท่าเอง
โอ้โห
ค่ะ แสดงว่าบริษัทยังมีศักยภาพก่อหนี้เพื่อลงทุนได้อีกเยอะถ้าจำเป็นค่ะ
เมื่อมองไปข้างหน้าถึงสิ้นปี 68 จากผลงาน 9 เดือนที่ผ่านมา สถานการณ์ล่าสุดเนี่ย บริษัทได้มีการปรับเป้าหรือประมาณการทั้งปีใหม่ไหมไม่ยังไงบ้าง
มีการปรับประมาณการทั้งปี 68 ลงเล็กน้อยค่ะ เพื่อสะท้อนผลกระทบเรื่องภาษีนำเข้าในสหรัฐที่เริ่มใช้ 1 สิงหานะคะ ที่บริษัทเข้าไปช่วยลูกค้าบางส่วน มันก็มีผลต่ออัตรากำไรบ้าง
เป้าใหม่ที่ปรับแล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะ เป้าหมายปี 68 นะคะ การเติบโตยอดขาย คาดว่าจะอยู่ช่วงบวก 3%ถึง 5% YOY ค่ะ เดิมอาจจะหวังสูงกว่านี้นิดหน่อย อัตรากำไรขั้นต้น GPM คาดว่าจะอยู่ช่วง 23%ถึง 25%อัตราส่วนค่าใช้จ่ายขายและบริหารต่อยอดขาย หรือ SG&A to Sales คาดว่าจะอยู่ที่ 10%ถึง 11%ค่ะ ส่วนงบลงทุน CapEx ยังตั้งเป้าไว้ 1.5 พันล้านบาท นโยบายปันผลก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต่ำกว่า 50%ของกำไรสุทธิ
มีปัจจัยอื่นที่อาจจะกระทบตัวเลขบรรทัดสุดท้ายที่ต้องดูเพิ่มไหมครับ
มีเรื่องอัตราภาษีจ่ายจริงหรือ effective tax rate ค่ะ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ 5-6%ในปี 68 จากเดิมที่อาจจะต่ำกว่านี้ สาเหตุหลักก็มาจากการเริ่มใช้มาตรการภาษีโลกขั้นต่ำหรือ BEPS 2.0 Pillar 2 ในไทยค่ะ
อ๋อ ที่เป็นกฎหมาย
ใช่ค่ะ เป็นกฎเกณฑ์ใหม่ที่กระทบบริษัทข้ามชาติใหญ่ ๆ ซึ่งกลุ่มไทยยูเนียนกรุ๊ปที่ ITC เป็นส่วนหนึ่งก็เข้าข่าย ก็ต้องทำตามข้อกำหนดนี้ค่ะ ทำให้ภาระภาษีโดยรวมอาจจะสูงขึ้นนิดหน่อยค่ะ จากข้อมูลใน MD&A นะคะ ฝ่ายบริหารยังแสดงความมั่นใจในทิศทางระยะยาวค่ะ โดยมองว่าความสำเร็จในการกระจายความเสี่ยงทั้งภูมิศาสตร์และผลิตภัณฑ์ในช่วง 9 เดือนแรก โดยเฉพาะการได้ลูกค้าใหม่ถึง 31 รายเนี่ย ได้สร้างโมเมนตัมที่ดีให้บริษัทค่ะ
แล้วปัจจัยขับเคลื่อนอื่น ๆ ที่ผู้บริหารมองว่าจะช่วยหนุนการเติบโตต่อไปคืออะไรบ้างครับ
ผู้บริหารยังชี้ให้เห็นโครงการใหม่ๆ ที่ได้รับการยืนยันจากลูกค้าแล้วหลายโครงการนะคะ อย่างเช่น สัญญากับผู้ค้าปลีกชั้นนำในต่างประเทศ การเพิ่มสินค้าใหม่ให้ลูกค้า private label รายใหญ่ในสหรัฐ แล้วก็คำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นจากลูกค้ารายหลักทั้งในสหรัฐและยุโรป ซึ่งโครงการพวกนี้คาดว่าจะเริ่มสร้างรายได้เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ปลาย Q4 ปี 68 เป็นต้นไปค่ะ ก็จะช่วยเสริมความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิม แล้วก็เพิ่มความหลากหลายของฐานลูกค้าด้วย
การลงทุน R&D นวัตกรรมก็ยังเป็นหัวใจสำคัญ
ใช่ค่ะ ผู้บริหารยังเน้นย้ำความมุ่งมั่นในการพัฒนา R&D ต่อเนื่อง ทั้งผ่านความร่วมมือกับลูกค้าในโครงการ Powerhouse แล้วก็การใช้ประโยชน์จากศูนย์ iCattery เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการสร้างนวัตกรรม ความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ ซึ่งท้ายที่สุดปัจจัยเหล่านี้ก็จะช่วยดันให้สัดส่วนสินค้าพรีเมียมเพิ่มขึ้น แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนให้บริษัทในระยะต่อไปค่ะ
ก่อนจะสรุปมีประเด็นอื่น นอกเหนือจากเรื่องธุรกิจตัวเลขที่ทาง ITC เขาพูดถึงไว้ในรายงานบ้างไหมครับ
มีพูดถึงกิจกรรมเพื่อสังคมและความยั่งยืนที่น่าสนใจ 2 โครงการค่ะ โครงการแรกคือ Second Chance for Better Lives อันนี้ ITC ร่วมกับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา แล้วก็ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพัก ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหมาจรจัดค่ะ ฝึกฝนเพิ่มโอกาสให้ได้บ้านใหม่
โห เป็นโครงการที่ดีเลยครับ อีกโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ
เป้าหมาย Sea Change 2030 ของกลุ่มไทยยูเนียน ในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลค่ะ
เอาล่ะครับ สรุปจากการพูดคุยเจาะลึกข้อมูล Q368 ของ ITC วันนี้ เราเห็นภาพการเติบโตของรายได้ที่ยังคงแข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะเมื่อดูเป็นดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งได้แรงหนุนสำคัญจากตลาดพรีเมียม แม้ว่าอัตรากำไรจะเจอความท้าทายจากปัจจัยภายนอก อย่างค่าเงินบาทภาษีนำเข้าสหรัฐ แต่ก็ยังบริหารจัดการได้ดี และที่สำคัญคือ มีการปรับตัวเชิงบวก เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า QOQ นะครับ จากสัดส่วนสินค้าพรีเมียมที่สูงขึ้นชัดเจน บริษัทมีการบริหารความเสี่ยง ควบคู่ไปกับการหาโอกาสโตใหม่ๆ ต่อเนื่อง ทั้งลูกค้าใหม่ R&D โครงการใหม่ๆ ที่รอรับรู้รายได้ ถึงแม้จะปรับเป้าปี 68 ลงบ้างเล็กน้อย แต่ภาพรวมผู้บริหารก็ยังแสดงความมั่นใจในทิศทางของบริษัทครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดตามต่อนะคะ คือท่ามกลางแรงกดดันจากเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่แน่นอน แล้วก็ปัจจัยเฉพาะตัวอย่างภาษีนำเข้าสหรัฐที่อาจจะกระทบยาวๆเนี่ย ความสามารถในการรักษาสมดุลระหว่างการเน้นทำตลาดลูกค้ากลุ่มพรีเมียม ซึ่งเป็นหัวใจของกำไร กับการขยายฐานลูกค้าใหม่ๆ ในภูมิภาคที่หลากหลาย เพื่อกระจายความเสี่ยงจริงๆเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับ ITC ในการรักษาโมเมนตัมการเติบโต แล้วก็สร้างผลกำไรที่ยั่งยืนต่อไปได้ยังไง อันนี้คือโจทย์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ในไตรมาสต่อๆไป
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ